สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องขอโชคต่องวดตาไข่ครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดที่แล้วเลขยังบ่เข้า หลายงวดเข้ามาตลอด 3-4 งวดเข้ามาตลอด เพิ่งบ่เข้ามางวดเดียวก็คือเลขรถตาไข่เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ตามคือเก่า เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาครับ บ่แม่นว่าเลขบ่เข้างวดเดียวหมดศรัทธาเด้ ยังศรัทธาเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสองลูกครับ สองลูก ขอเป็นเลขล่างเนาะ ขอเลขล่างตรงๆ เลขบนตรงๆ เด้อตาไข่ ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลข 1 ครับ หมายเลข 1 หมายเลข 1 ครับ ถ้าเลข 1 ของตาไข่เนาะ ก็จะมีเลขรถครับ เลขรถเนาะ 911 911 ก็มี 511 ก็มี 189 ก็มี 17 ก็มี ถ้าเว้านำเลขติด 1 ของรถตาไข่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นตัวที่สองครับ สองตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อตาไข่ <laughs> เลขงามอยู่เด้ แต่ว่าสิออกบ่ เพราะว่าเป็นเลขที่ออกยากแฮง หมายเลข 0 ครับ 10 10 ครับ 10 ก็ตรงกับเลขในหลวงเนาะ รัชกาลที่ 10 เป็นเลขที่ค่อนข้างจะออกยาก แต่ก็บ่แน่นะครับ เคยออกมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่งวดนี้บ่แน่ครับ ออกยากพอๆ กันกับ 3113 นั่นแหละ แต่ไปลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นตัวใด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 10 ครับ เลขปิงปองตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ ไข่เอ้ย วันนี้บ่าวหน่องขอโชคต่องวดเด้อ ฝาก FC งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 เด้อพี่ไข่ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พี่ไข่ วันนี้บ่าวหน่องจะขอโชคต่องวด งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ถ้าใครเข้ามาดูคลิปบ่าวหน่อง ก็ให้ได้มีโชคไปด้วยกัน ทุกคนทุกคนเด้อ อิติ อิติ กุมาระไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะ ลาภะ ภะวันตุเม สาธุ สาธุ วันนี้ขอสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อตาไข่ มีแต่คนถามหาว่า วันไหนบ่าวหน่องจะจุดธูปขอโชคตาไข่ ถ้าใครได้ดูคลิปเลขรถ หรือคลิปอะไรก็ ตาไข่ก็ให้ทุกคนได้โชคเนาะ ตาไข่เอ้ย เมตตาทุกคนด้วยเด้อ งวดนี้ เลขธูปที่บ่าวหน่องจุดขอในวันนี้ ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 สามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ เด้อตาไข่ สาธุ สาธุ ปิ๊บปิ๊บ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 ครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ เลขธูปตัวแรก หมายเลข 3 ครับผม เลขธูปตาไข่บ้านบ่าวหน่อง ตัวแรกหมายเลข 3 ครับ สาธุ สาธุ ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นะครับ เบิ่งให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ บ่าวหน่องขอเลขตาไข่นะครับเนาะ ขอต่องวด งวดที่แล้ว 31 กับ 04 เนาะ 504 เลขยังบ่ทันเข้าครับ เลขรถก็บ่เข้า แต่ก็ใกล้เคียงนะครับเนาะ เลข 3 บ่ มีหยังแน่เลข 3 นี่ครับ 39 เลขรถตาไข่ครับ 39 เนาะ 39 เลขธูปตัวแรกกับหมายเลข 9 ครับ นี่ครับ คันที่น้องหลาเพิ่นฝันเห็นก็คือ 950 950 เนาะ ที่น้องหลาเพิ่นฝัน แล้วก็อีกคันหนึ่ง นี่ครับ 6805 นี่ 6805 เนาะ นี่ครับ งวดก่อน 869 869 ก็ยังบ่ทันออกเนาะครับเนาะ แต่ก็บ่แน่เด้ นี่ฮะ 115 นี่ครับ 115 มันจะมีรถดับเพลิงอีกคันหนึ่ง 911 เนาะ 911 แต่ยังบ่ทันออก ก็บ่แน่เด้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับผม นะครับ ตาไข่เพิ่นยิ้มบ่ แนมเบิ่งคือบ่าวหน่องบ่ นั่นบ่าวหน่องว่าตาไข่ยิ้มเลยนี่ เห็นบ่ ตาไข่ยิ้มครับผม ตาไข่ยิ้ม ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 2 ครับ เลขธูปตัวที่ 2 โอ้โห ขนลุกเลยวะเนี่ย เลขธูปตัวที่ 2 หมายเลข 9 ครับผม เอาให้เบิ่งอยู่วังหันนี่ว่าเลข 3 มี 3 หยังแน่ มี 39 ครับ 39 เลขรถตาไข่เนาะ งวดวันก็ถืกกันหลายคนครับ 93 งวดนี้บ่แน่เด้ ทั้งตัวที่ 3 มานี่เป็น 5 นี่เฮ็ดจั่งใด เป็น 395 นี่ เลขดัง เลขตัวนี้เลยเด้ มา ออกมา 95 59 นี่ออกมา เพราะว่าลูกสาวบ่าวหน่องไปจุดธูปอยู่กระท่อมปู่สวงเนาะ มื้อนั้น แต่สองโตก็คือ 59 เพิ่นบอกว่าให้เอา 3 ใส่ เพิ่นว่า เป็น 593 ลูกสาวบ่าวหน่องมันบ่ฮู้ดอกครับว่าเลขเคยออกมาแล้ว เพิ่นก็บอกว่า พ่อ เป็นเลขที่บ้านเฮา เอา 3 ใส่ว่าซั่น ก็เป็น 593 ว่าซั่น ลองเบิ่ง คันตัวที่ 3 เป็นเลข 3 นี่ โอ้โห บันเทิงเลยเด้นี่ เนาะครับเนาะ ก็มีผู้ใดบอกได้ครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ไปนำกันครับผม ตาไข่บ้านบ่าวหน่องเนาะครับเนาะ นี่ครับ 3 ก็คือ 39 เนาะ 39 บ่แน่เลยเนาะครับเนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 ครับผม สาธุ สาธุ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่ 3 ครับ ไปลุ้นไปนำกันเลยนะครับเนาะ ตาไข่ยิ้มครับ ตาไข่ยิ้ม ผู้ใดก็ว่าคือบ่าวหน่องว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวบ่แน่นะครับเนาะ โอ้ เลขธูปงามงามงาม เลขดังอยู่เด้นี่ บ่แน่เลยนะครับ งวดนี้เอามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ งวดก่อนนั้นก็ออก 93 เนาะ 93 593 แต่บ่แน่ครับ งวดนี้ยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ เลขธูปตัวที่ 3 กำลังใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวดูไปด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ หาตัวเลขให้ทุกคน เลขฝันน้องหลาครับ 950 เนาะ 950 ที่เพิ่นฝันว่าตาไคร่ อันนี้เล่นรถแล้วก็น้องเหมียว น้องเหมียวบ้านบ่าวหน่องก็เล่นรถคันนี้ครับ แต่ว่าน้องหลาก็ว่ายังนำอยู่เด้ ยังนำเลข 950 อยู่ว่าซั่น อย่าถิ่มเด้อว่าซั่น เพิ่นบอกมา อย่าถิ่มเด้อ เดี๋ยวเพิ่นว่าคันฝันอีก เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังอีก เพิ่นว่า เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 2 ครับผม 392 หรือสิเป็น 362 ก็ได้ เลขปิงปอง 10 เลขปิงปอง 10 เนาะ เลขธูป 392 เลขปิงปอง 10 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน รับโชคไปนำกันนะครับเนาะ สาธุ สาธุ ตาไข่บ้านบ่าวหน่องครับ 392 แล้วก็ 10 ครับ 392 แล้วก็ 10 ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีประสบความสำเร็จทุกๆ ด้านนะครับเนาะ เฮ็ดอิหยังก็บ่ต้องมีอุปสรรคนะครับเนาะ สาธุ สาธุ วันที่ 1 เปิดกระเป๋ารอรับโชค งวดวันที่ 1 นะครับเนาะ สาธุ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ตาไข่บ้านบ่าวหน่องให้โชคนะครับ 392 10 สาธุ สาธุ สวัสดีครับ